สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการหาทิศทางที่ส่งเสริมการเงินหรือโชคลาภภายในบ้านของท่านด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับในคลิปนี้หลังจากที่ท่านได้ทำการหาทิศทางที่ส่งเสริมการงานการเงินและโชคลาภของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปที่ท่านจะต้องทดลองก็คือธาตุที่ส่งเสริมทิศทางที่หันไปนะครับ โดยธาตุที่สำคัญที่สุดก็คือธาตุที่อยู่ใกล้ตัวของท่านมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือเสื้อของท่านเวลาใส่ทำงานอาจจะเป็นประชุมออนไลน์ นั่งเทรดหุ้น หรือว่าใช้ในการไลฟ์สดขายของออนไลน์นะครับ โดยให้ท่านทดลองเปลี่ยนโทนสีของเสื้อที่ท่านใส่ในทุกๆวันดูนะครับ สมมุติว่าหลังจากที่ท่านได้ทดลองแล้ว ทิศที่ดีที่สุดที่ส่งเสริมการงานการเงินหรือโชคลาภของท่าน เป็นทิศที่หันหน้านั่งทำงานไปทางหน้าบ้าน อันดับต่อไปก็ให้ท่านทดลองใส่เสื้อในโทนสีของธาตุต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีแบ่งได้ทั้งหมดอยู่ ห้า ธาตุนะครับ โทนสีของธาตุไฟก็จะเป็นโทนสีแดง ชมพู ส้ม หรือสีม่วงนะครับ โทนสีของธาตุน้ำก็จะเป็นโทนสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำครับ ส่วนในโทนสีของธาตุทองจะเป็นโทนสีขาวหรือสีครีมนะครับ ส่วนเสื้อในโทนสีของธาตุดินก็จะเป็นโทนสีเหลืองและสีน้ำตาลนะครับ ส่วนในโทนสีของธาตุไม้ก็จะเป็นโทนสีเขียวนะครับ โดยให้ท่านทดลองโทนสีละสองวัน จนกว่าท่านจะค้นพบว่าใส่เสื้อโทนสีนี้แล้วหันไปในทิศทางที่ดีที่สุดที่ท่านค้นพบ โทนสีไหนส่งผลดีที่สุด โดยสมมุติว่าเมื่อท่านทดลองใส่เสื้อสีฟ้า ซึ่งเป็นสีของธาตุน้ำ และส่งผลที่ดีต่อการงานการเงิน หรืออาจจะเป็นยอดขายของที่เพิ่มมากขึ้น แสดงว่าในบริเวณที่ท่านนั่งทำงานอยู่ และทิศที่ท่านหันไปนั้น เป็นตำแหน่งที่ต้องการธาตุน้ำ ท่านก็สามารถใช้เสื้อในโทนสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำ ในบริเวณนั้นได้นะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะค้นพบด้วยตัวของท่านเองแล้วนะครับว่าทิศทางและโทนสีของเสื้อที่นั่งทำงานอยู่ในบริเวณนั้น ที่ส่งเสริม การงานการเงินหรือโชคลาภเป็นโทนสีของธาตุใดครับ